สำหรับวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนวิธีการหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับเป็นการอัปเดตแอปพลิเคชันเก่าทุกคนนะแอปนี้เป็นแอปเก่าแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับว่าสุ่มจ่ายนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแอปนี้เป็นแอปอะไรแล้วก็ใครเล่นอยู่บ้างแล้วก็มีความคืบหน้ายังไงกันบ้างเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตของผมเหมือนกันในส่วนการถอนเงินที่สองร้อยบาทก็จะถอนกันสดๆในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับใครที่ติดตามช่องนี้มานะครับก็น่าจะรู้จักแอปนี้เป็นอย่างดีเพราะว่ามีช่วงหนึ่งนะครับที่มีการแจกโค้ดอั่งเปาผ่านแอปนี้บ่อยมากทุกคนนะเกือบทุกสัปดาห์ตอนนี้นะครับก็ไม่มีแล้วในส่วนของโค้ดอั่งเปาของแอปนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมานะครับถอนเงินกันนะครับแอปนี้มีชื่อว่าแอป tap coin นะครับซึ่งแอป tap coin นั้นเป็นแอปที่อยู่กับช่องของเรามานานมากทุกคนนะก็มียอดดาวน์โหลดที่หนึ่งล้านไอ้สิบล้านดาวน์โหลดแล้วทุกคนนะสำหรับแอปพลิเคชันนี้เปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองห้าหกห้า นะก็เกือบสองปีแล้วทุกคนนะอีกไม่กี่วันก็ครบสองปีในส่วนของแอปพลิเคชัน tap coin นะครับวันนี้จะมาอัปเดตเกี่ยวกับการถอนเงินรู้สึกว่ามีหลายคนนั้นกดถอนเงินมา ยี่สิบ วันยังไม่เข้ามานะวันนี้ก็เลยจะมาอัปเดตว่าของผมนั้นยังสามารถทำเงินได้อีกหรือเปล่านะครับก็นะครับเริ่มแรกเลยนะครับเดี๋ยวเรามากดถอนเงินเลยดีกว่าเนาะเพื่อที่ว่าจะได้ไม่เสียเวลามากมายเนาะก็คลิปนี้สั้นๆทุกคนนะไม่ยาวนานเพราะว่าคิดว่าหลายคนก็น่าจะรู้จักแอปนี้แล้วก็น่าจะเคยเล่นน่าจะรู้วิธีการสร้างรายได้มามากพอสมควรแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะทำการถอนเงินที่สองร้อยบาทนะครับต้องใช้เหรียญอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นหกพันหกร้อย เหรียญนะบอกก่อนเลยว่าแอปนี้ไม่ได้ จ้างผมรีวิวมาทุกคนนะเดี๋ยวคนอื่นจะบอกเออแอปนี้สมใจยังจะมารีวิวอีกยังจะมาอัปเดตอีกผมจำเป็นต้องมาอัปเดตทุกคนนะเพราะว่ามีหลายๆคนที่เล่นแอปนี้อยู่นะครับแล้วก็เขาไม่ได้จ้างมาเขาไม่ได้จ้างให้รีวิวมานะผมก็รีวิวตามความเป็นจริงนะครับตรงนี้นะโอเคก็มาที่ ถอนเงินแล้วกันนะสองร้อยบาทนะแล้วก็กดถอนเงินเลยนะอ่านี่ทุกคนนะเขาให้เราเข้าสู่ระบบด้วย tap coin ซึ่งผมได้ทำการล็อกอินด้วยบัญชีของ Facebook ครั้งครั้งก่อนนะตอนที่ผมสมัครสมาชิกดับแล้วก็เกิดแบบนี้มาทุกคนนะโอ้ยตกใจอ่ะเดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปใหม่แล้วกันเนาะ ปรากฏว่าเป็นแบบนี้เหมือนเดิมทุกคนนะเดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปใหม่นะแล้วก็ผมจะออกจากแอปใหม่แล้วก็เข้าไปใหม่ทุกคนนะ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับไม่แน่ใจว่าจะสามารถถอนได้หรือเปล่านะเออยังลังเลอยู่นะครับอ่ากดได้ไหมเออถอนได้แล้วทุกคนนะแล้วก็ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็เลือกเป็นทางม้าลายนะครับ เมื่อกี้ถ้าใครเจอแบบเมื่อกี้นะก็คือให้ปิดแอปแล้วก็เข้าแอปใหม่นะ แล้วก็ลองลองกดเข้าไปดูนะอ่านี่ทุกคนนะ แลกรางวัลสำเร็จนะ ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม วันนะครับ เดี๋ยวเรา ระหว่างที่เรารออยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรคืบหน้าบ้างในส่วนของแอปนี้นะครับ ตอนนี้คะแนนก็ถูกลดไปแล้วนะครับ ก็ยังทำงานได้ดีอยู่นะ ประวัติก็นี่ทุกคนนะ ถอนล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด เดือนสี่นะครับ ยังเข้ามาวันที่ เจ็ด เดือนสี่ก็ยังเข้ามาเนาะ เดือนนี้ก็ทำไปแล้ว สี่ร้อย บาท ถ้าเงินเข้ามารอบนี้ก็กลายเป็น หกร้อย บาทจากแอปพลิเคชันนี้นะครับผมนะ ก็ของวันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ายังจะเข้ามาหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะมาดูไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายทุกคนนะ ก็หน้ากิจกรรมก็ มีการเปลี่ยนแปลงก็คือในส่วนของอ่าในส่วนของไอ้นั่นทุกคนนะ คะแนนทุกคนนะในส่วนคะแนนเนาะก็คือรู้สึกว่าน้อยทุกคนนะจากเมื่อก่อนคือเยอะนะตอนนี้เหลือเพียงแค่หลักสิบทุกคนนะเยอะเออน้อยมาก ซึ่งจะทำให้ เรานั้นต้องใช้เวลาในการที่เราจะสะสมนั้นค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยทีเดียว นะครับ ใช้เวลาเยอะมากเลยทีเดียว แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมหรือภารกิจรายวันยังเหมือนเดิมก็คือมินิเกม ห้าเกมยังเหมือนเดิมเลย แล้วก็ดูวิดีโอโฆษณาสี่วิดีโอก็เหมือนเดิมเลย แล้วก็สำเร็จภารกิจยอดนิยมก็คือภารกิจเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีคำว่า hot ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ส่วนภารกิจอื่นๆนะก็คิดว่านี่ทุกคนนะมีภารกิจใหม่ที่มีคำว่าแบบสอบถามพร้อมรางวัล อันนี้ผมคิดว่าเมื่อก่อนไม่มีนะ แต่ว่าอันนี้มี แต่ว่าพอผมกดเข้าไปแล้วก็ลองดูนะครับ มันจะเป็นแนวนี้ แนวนี้มันเสี่ยงดูทุกคนนะมันเสี่ยงมากเลย เสี่ยงอะไรเอ่ย เสี่ยงกลัวว่า มันจะเป็นสแปมทุกคนนะ ถ้าเรากดว่ารับมันทันทีทุกคนนะ มันก็ ไม่เกิดอะไรขึ้นเนาะ กดตรงนี้ปั๊บเลยนะครับ มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะ เขาว่าให้เราเลือกแบบสอบถามเนาะ นี่ทุกคนนะ มันจะเด้งมาตรงนี้ทุกคนนะ การทดสอบออนไลน์นะ ซึ่งผมคิดว่านะตรงนี้คือมัน มันเสี่ยงนะครับผมนะ ผมไม่แนะนำให้เราทำเลยนะ เท่าที่ดูมานะครับ แล้วก็ในส่วนของการออกแบบพวกนี้มานะ ผมคิดว่า ไม่แนะนำให้เราไปทำในส่วนของแบบสอบถามพร้อมรางวัลนะ อันนี้คำเตือนจากช่อง ANC Studio นะครับ ไม่แนะนำเลยเนาะ ก็ใครที่ตามผมมานะครับ ก็ตามต่อไปเลยตรงนี้นะ ผมไม่แนะนำนะครับ ผมนะก็ผมกลัวว่าจะมีอะไรบางอย่างนะที่เป็นสีเทาเนาะ ส่วนต่อมาคือวงล้อนำโชคก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เชิญเพื่อนก็ยังเหมือนเดิม แล้วก็โบนัส วี ไอ พี น่าจะไม่มีในส่วนนี้ เมื่อก่อนมีกิจกรรมโบนัส วี ไอ พี อยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วเนาะ ตอนนี้คือเมื่อก่อนคือเราต้องเชิญเพื่อนเป็นโบนัส วี ไอ พี ตอนนี้ไม่มีแล้วกิจกรรมนั้นนะครับ ส่วนมินิเกมนะครับก็คือถ้าใครเป็นสายเกมโอ้โหทุกคนนะ รู้สึกว่าเงินเข้ามาจริงๆทุกคนนี่ทุกคนนะสองร้อยบาทนะแสดงว่า ของผมนะ ไอ ดี ผมนะยังสามารถถอนเงินได้จริงอยู่เหมือนเดิมตรงนี้นะครับผมนะ ส่วนเกมนะครับ ส่วนเกมนะครับยังสามารถเล่นได้ปกตินะใครเป็นสายเกมนะอยากเล่นเกมผ่อนคลายเนาะก็เครียดๆมาก็เล่นได้เหมือนเดิมตรงนี้ปกตินะครับอ่าปรากฏว่านะครับมาสรุปกันเลยเนาะ แอปนี้นะครับยังสามารถถอนเงินได้จริงนะครับ แต่ว่ายังไม่มีในส่วนของสถานะที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงเนาะของผมก็ยังสามารถถอนได้อีกเหมือนเดิมตรงนี้นะครับ ซึ่งใครที่เล่นอยู่แล้วก็ถอนเงินมาแล้วก็เงินไม่เข้านะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นการสุ่มจ่าย หรือการที่เรานั้นทำผิดกฎอะไรบางอย่างก็เป็นไปได้ตรงนี้นะผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันตรงนี้นะครับ แต่ว่า ได้เห็นมาแล้วนะครับหลายคอมเมนต์ที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับแอป tap coin แล้วก็ แอป tap coin ก่อนแล้วกันเนาะมีหลายคนนะมีหลายคนอยู่นะที่ถอนแล้วก็เงินยังไม่เข้ามานะครับ ส่วนแอป Thai Daily ก็ยังไม่เข้ามาหลายคนมากเลยทีเดียวนะครับตรงนี้เนาะส่วนของผมก็ยังเข้ามาเหมือนเดิมนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ตรงนี้เนาะโอเคทุกคนนะวันนี้ก็ขอจบคลิปประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมนะก็อาจจะมาแจกอั่งเปาหลังจากที่เราไม่ได้มาแจกอั่งเปาค่อนข้างที่จะนานมากหลายวันเลยทีเดียวตรงนี้นะครับโอเคนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ